โอ้ยนี่คืออย่าใช้คำว่าอิ่มได้ไหมกรีเอ้ยคือมันยังแบบว่ามวนมวนอยู่เลยอะมาออกกำลังกายเลยเหรอรอให้มันย่อยหน่อยได้เปล่า
ทำไมอ่ะ burn burn
อ่ามันต้อง burn
จะรีบ burn ไป
burn หนู
เลย
ไหนอะ
ดูดิ
คีต้องเข้าใจว่าพวก
มันใหญ่ไปหมดแล้วเนี่ยต้องเอาออก
จริงพี่เห็นด้วยมันใหญ่ไปหมด
อะไรใหญ่อะไรใหญ่
ตัวเขาช่วงแขน
มองต่ำตลอด
มองมาที่แขนนี่ไงวันนี้สอนหน่อยได้ไหมเล่นอะไรแล้วมัน
โอ้
คือ
ออกกำลังกายอะไร
จริงๆเนี่ยจะบอกว่าวิ่งเนี่ยนะคือคนส่วนมากชอบวิ่งใช่ไหมแต่บอกว่าจริงๆอะเดินเร็วกับวิ่งเนี่ยได้ผลเท่ากัน
ใช่
เท่ากันเลย
เอาเหรอ
แต่สิ่งที่เสียไปไม่เท่ากันคือข้อเสื่อม
อืมถ้าวิ่งใช่ไหมฮะ
อ้าว
ใช่แต่ตอนเด็กๆก็วิ่งเยอะมากจนรู้สึกว่าตอนนี้เวลาวิ่งขึ้นลู่วิ่งปุ๊บมันมันมันเสียดแป๊บแป๊บแป๊บอะมัน
เออ
เออมัน
อืม
งั้นแสดงว่าจริงแล้วเดินเดินดีกว่าสิ
เหมือนข้อเสีย จริงๆมันได้เท่ากันมันได้เท่ากันเนี่ยมันได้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 ไปไปข้างหน้าเดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆไปหน้าไปหลังก็ได้แต่ว่าไปหน้าดีกว่า
ฝากฝาก
ไม่แต่ผมสังเกตนะเครื่องเครื่องอย่างเงี้ยมีแต่ผู้หญิงเล่นนะผู้ชายจะไม่ค่อยเล่น
ใช่ปะ เฮ้ยมีเหมือนกันเคยเห็นแต่ผู้ชายมีอายุหน่อย
มันมันดูกุ๊กมันดูกุ๊กกิ๊ก
เออมัน
ต้องบอกพี่ก๊อฟนะคะผู้ชายมีอายุเขาจะเล่นเครื่องนี้กันนะคะ
อ๋อผู้ชายมีอายุ
เออ
คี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 ไปตบกับพี่หน้าห้องน้ำ
<laughs> แล้วแล้วปกติที่ออกกำลังกายบ่อยไหมอาทิตย์หนึ่ง
ส่วนมากว่ายน้ำอะค่ะอย่างที่บอกคือถ้ายิมอย่างเงี้ยแบบไม่ไม่ไม่ทุกครั้งไม่ทุกครั้งคือแต่ก่อนเคยมีสูตรนะออกทุกวันเป็นแบบออกอันนี้ก่อนออกเสร็จเหงื่อออกกระโดดลงน้ำ
อ่า
อ่า
ท่าอะไรอะ
อ่าฮะ
อะไรเนี่ย
ไม่ผมจะทำตาม
เด้งนับ
<laughs>
<laughs> เหมือนเราออก
อาตีลองดิ
เหมือนเราออกไปตอนเช้า morning walk อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
เออไอตีแค่ท่าขึ้นยังน่าเกลียดเลยจริงๆโอ้ตาย
อะไรครับอันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย
นมข้นหวานค่ะ
ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่อะไรอ่ะ
ผมเล่นนี้ผมไม่ค่อยชินอ่ะมันเหมือน
จริงเหรอ
เหนื่อยไหม
จังหวะจังหวะมันยังไงชอบกลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
มันเหมือนแบบปกติถ้าเกิดลงพื้นมันมันอันนี้มันเหมือนมันยวบลงไปมันยวบลงไป
หนุกออก ใช่มันหนุกไม่หนุก
เฮ้ยให้รุ่นใหญ่ก็เล่นเออ
โอเคโอเคโอเค
เล่นอะไรเล่นไม่เป็นอายเขาไปได้
เออผมเล่นไม่เป็น
เฮ้ยแต่พี่ว่าโอเคอะพี่เห็นด้วยกับคีนะ
เออมันโอเค
เฮ้ยมันโอเค
โอเคอ่ะผม
มันได้
ผมกลับไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่
เออเฮ้ย เฮ้ยเนี่ยโอ้ยมันแล้วพี่บอกให้นะว่า
อ๋อรู้แล้วชอบ hardcore hardcore
เนี่ย
ใช่ผมชอบ hardcore
hardcore ชอบหนักๆเหรอ
คี
ใช่
พี่บอกได้เลยนะ
เร็วไปไหม
ว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากพี่ขอถามหน่อย หยุดยังไง หยุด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 ยังไง
หยุดตัวเองดีกว่า
อ๋อเหรอหยุดเล่นตัวได้เหรอ
ครับพี่หยุดตัวเองครับ
โอ้โห
ครับพี่
โอ้ยกูจะตายกูจะตาย
เร็ว ไปเร็วไปต่ออย่างนี้ต้องรีบต่อเร็วเร็วเร็ว
ไปต่อที่อะไรอ่ะ
อะไรเวทเดี๋ยวเวทเดี๋ยวเวท
สังขารมันไม่เที่ยงจริง
เวทแล้วเวทเหรอ
ใช่ใช่ใช่
หนอบนี้
ไหนฮะยกยังไงฮะ
ก็ยกอย่างเงี้ยจริงมันหนักมากอันเนี้ยค้างไว้สิบห้านาที
มันจะได้ช่วงไหนฮะช่วงนี้ได้ตรงนี้
ไม่ก็อย่างเงี้ยมันก็แบบอืม
สิบห้านาทีเหรอ
อืม
โอ้เอาเอาเรื่องอยู่อ่ะ
มันจะได้มันจะได้มันจะได้
ค้างไว้งี้เลยฮะ
แล้วไอ้นี่นะห้ามห้ามย่อเกินไปเท้าตัวเองอ่ะ
อ่า
อืมมันมันโหดร้ายมากเลยนะ
พี่ก๊อฟทำท่านี้นี่ผม
ห้ามย่อเกินไปเท้าหมายความว่า
ใช่ คือถ้าอยู่ย่ออย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้อะไรนึกออกไหม
อ่าอ่า
อ่ะปลายเท้าอยู่ตรงนี้
ไหล่ไหล่นี้งี้เอออย่างงี้
เข่าเข่าอย่าเกินไงอย่าเกินอย่าเกิน
โหตรงนี้มาเลยอ่ะ
อย่าเกินระดับปลายเท้า
จริงเหรอ
ใช่พี่ลองทำ
ใช่
เดี๋ยวลองดูก่อนนี่
ใช่อย่างงี้
เฮ้ยพี่ก๊อฟทำท่านี้เหมือนกระหังเลยนะ
ไหนยังไงนะ
ยกค้างด้วยยกค้างสองข้าง
กำลังตีปีกค้างสิ
ค้างตรงๆอย่างนี้เลย
อย่าว่าแต่ยกค้างเลย
ครับ
ยกขึ้นยังไม่ได้
เปลี่ยนอันเปลี่ยนอันเอาอันอันอันไม่ฟรีดีกว่า โอ้ยอายอายประชาชาชน
แม่ แม่
อ่อนมาก
จะให้ยกค้างเว้ยเอาแค่ยกขึ้นก่อน
เอาโอ้โหอายพี่น้องชาวไทยมากเลย
อาเตียอาเตียอาเตีย
อายแฟนๆรายการมากเลย
อาเตียอาเตีย อาเตียอาเตีย เอ
ทำไมอ่ะ
อมือ
เฮ้ยอย่าสั่น
สั่นทำไมสั่นทำไม
ฮะ
สั่นทำไม
ใต้ท้องแขนเนี่ย
ตรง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 เอ้าหนึ่งสองสาม
อย่าฆ่ากันสิ
เอ้า
ได้ไง
ทำไม
ในเวลาเดียวกันแต่มันเหนื่อยเหมือนกันนะ
ยังไงนะจ๊ะ ยังไงนะอย่างนี้ปั๊บ
ยกตรงเลยค่ะตรงอ่ะแล้วก็ย่อ
อ่ะตรงเสร็จปั๊บ
ย่อลงเนี่ยเข่าน่ะนี่ก้นอ่ะย่อย่อ อืมเกินแล้วเกินแล้ว
หลังตรงหลังตรงก็อย่าให้อย่าให้เกิน
เข่าเข่าอย่าเกินปลายเท้า
อย่าให้เกินปลายเท้า
ไม่มีปัญหา ของแค่นี้บอกได้เลย
เข่าเกินปลายเท้า
สบาย
เอ่อดูไปดูมาเหมือนแจ็คกับโรสไงไม่รู้
กดอย่างนี้ ตรงนี้ด้วยนะต้องตรงอย่างนี้ไม่ใช่ปลายเท้าอย่าเปิดออกตรงอย่างนี้แล้ว
ไอ้นี่ไปไหนก็ไปให้
ก็ช่วยประคอง
เอาไว้ข้างหน้าก็ได้
ให้น้องเขามา
ให้
ไว้ข้างหน้าก็ได้
สอน
เอายังไงฮะทำยังไงฮะ
ไว้ข้างหน้าก็ได้ไว้ข้างหน้าก็ได้
ให้น้องเขามาสอน
อ๋ออย่างนี้
อ่ะถ้าจะไม่อยากกางไว้หน้าก็ได้อย่างนี้ได้ค่ะ
พี่ เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เออแล้วย่ออย่างเงี้ย
ยังไงอ่ะ
ย่อย่อให้แบบ
หลังตรงหลังตรง
หลังตรงก้นลงโอ้โหขามาเต็ม
มันมีอีก step หนึ่ง
พี่ทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่แล้วท่านี้
ท่าอะไรเนี่ย
อย่างเงี้ยเหรอ
ท่านี้ไม่ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะแน่แล้วแปลกนะหยุดไม่ได้สัก
<laughs> แล้วค่อยๆผ่อน
มีความมีความสุขว่ะ
แม้มันจะค่อยๆเร็วขึ้น
เอาพอแล้วพอแล้ว
อ่าพอแล้วอ่ะ
อ่า ไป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  อ่ะโดยโดยสรุปควรควรออกกำลังกายวันละกี่นาทีดี
จริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมติว่าในบกบนบกอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยสามสิบนาทีสามสิบนาทีสี่ห้านาทีเป็นไปได้ชั่วโมงนึงแต่อย่าลืมที่สำคัญสุดพี่เคยออกกำลังกายแบบที่ไม่
สามสิบนาทีนี้
stretching ไหมไม่ยืดเส้นยืดสายก่อนอ่ะหรือว่าเออ
เออเคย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 
แล้วกล้ามเนื้อจะอักเสบค่ะ
อ๋อเหรอ
คือจริงๆเนี่ยก่อนจะขึ้นอะไรสักทุกอย่างเลยนะเราต้อง stretching ก่อนต้องยืดต้องแบบ
เมื่อกี้เลย
ทำไม
ต้องยืดต้องยืด
เมื่อกี้เลยไง
ทำไมไม่พูดก่อนพี่ขึ้นไอ้นั่น
ต้องยืดเลย ใช่ไงแกล้งพี่ไง <laughs> แกล้งพี่ไงตั้งใจ
กลับไปรู้เลยกลับไป
ต้อง stretching ก่อนต้องยืดยืดยืด
เดินงี้เลย
คนเลวคนเลวอ่ะเสร็จตรงนี้ทำอะไรต่อดีอ่ะ
เออ
ว่ายน้ำไหม
ฮะ
ว่ายน้ำ
เอาเลย
โอ้โห
เออโดดเลยโดดตุ้ม
เฮ้ย มัน
พร้อมเปล่าสรีระพร้อมเปล่า
วันนี้ไม่ค่อย firm อ่ะ
หนูก็ไม่พร้อมเนี่ยพี่ <laughs> ไปทั้งยุ่ยๆเนี่ย
พี่เนี่ย วันนี้ไม่ค่อย firm
อืม
วันพรุ่งนี้ก็ไม่ firm วันไหนกูก็ไม่เคย firm
<laughs>
คือประเด็นคุณผู้ชมเอาง่ายๆอ่ะคือเราสองคนถามว่าพร้อมไหม ไม่พร้อมแต่ว่าเอออยากเห็นน้องเขาใส่ชุดว่ายน้ำไหมเอาก็เอาสิ
มันก็ต้องแลก
นี่นะที่คุยคุณผู้ชมนะ
เอาความเอาเอาความหน้าหม้อเป็นหลัก
อย่าว่าป้าเมาเลยใช่ว่าพี่บ้ากามเถอะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะงั้นพี่ไปเปลี่ยนชุด
ไป
ได้
นะเดี๋ยวพี่ลองนี้
ชุดนี้ไหม
อะ
ชุดนี้
ไปต้องเป็นชุดว่ายน้ำครับผม
ถ้าถ้าถ้าชุดนี้ถ้าชุดนี้ไปว่ายน้ำคนเดียวไป
<laughs> ต้องเป็นชุดว่ายน้ำขอดูแบบเห็นจากในปฏิทินมาเยอะละ
เออขอ
ขอ
สะพรึง
เห็นแบบ
เห็นของจริง
นะ สะพรึงนะ
ขอเห็นของของจริงหน่อยเออนะอ่าอ่ะ
ครับผม
ไปนะ
อืม
โอเค สองคนนี้นี่อะไรกันเนี่ย
อืม อืม
ไหม
อืม
เนาะไปนะ
อืม
ไปแล้วไปแล้ว
สีเป็นไร
น้ำไก่ขอก มาไงไม่รู้
น้องน้องเขาไปรออยู่
นะ
อะไร
เขาเหงาเขาลงคนเดียว
เฮ้ย เหรอ
เออน้องลงคนเดียวเหงา
สองคนนี้
ก็ไม่ได้สิเราก็เราก็ต้องลงเป็นเพื่อนใช่ไหม
ไม่ได้สิ
มาเร็ว
แหมมันมันมันเป็นมารยาทอะถามว่าเออเราอยากจะทำอย่างนั้นไหม โอ้ย นี่ดูมัน
มาเร็ว
ดูมันดูมัน
ไม่ผมก็สงสารไง
ดูมัน คุณผู้ชมดูมันเถอะ
นี
โอ้
่
โห
โอ้ วันแพ็กยัง
โอ้โห ไอ้ตีมันจริงจังเว้ย
เสื้อเนี่ยไม่พอแล้วตอนนี้
Yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I, I, I work out.
ยังไงดีเราเราจะคุยกันตรงนี้หรือเราจะลงไปคุย
ลงลงไม่ได้ลงมาแล้วดิ
ลงเหรอ
โอ้โห
เย็นบ้างผมมันต้องค่อย
โอ้โห
โอ
โอ้ยโอ้เย็นเว้ย
้ย
โอ้โห
ปะละ
หนาวนี่เทปพิเศษนะคุณผู้ชมไม่เคยคุยกันในสระว่ายน้ำมาก่อนนะเนี่ย
เออ ดำไหมดำผุดดำพู
พูดถึงงานหน่อยฮะน้องครีจ๋า
ค่ะ ก็ตอนนี้มีหนังของตัวเองนะคะชื่อ อี เอ็ม อาร์ ค่ะ
อี เอ็ม อาร์ แปลว่าเป็นอยู่คือ
ค่ะ Reason to Live For ก็คือเป็น Verb to be เนี่ยค่ะคือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้อยากเอ่อสะท้อนให้คนดูเห็นแบบว่าคุณค่าของตัวเองเพราะว่าคนสมัยนี้ชอบมองข้ามเอ่อความสำคัญของตัวเองไป
เอาแล้วแล้ว
อ่า
แล้วเรื่องราวจะเล่าเกี่ยวกับอะไรยังไงฮะ
คือจริงๆเนี่ยเป็นหนังสั้นสามเรื่องอยู่ในเรื่องเดียวนะคะก็มี
จ้ะ เออ
part หนึ่งที่ครีเนี่ยกำกับเองแล้วก็เขียนบทเองแต่ว่าไม่ได้เล่นอีกอันนึงเนี่ยไม่ได้กำกับไม่ได้เขียนบทแต่ว่าเล่นอีก part หนึ่งเนี่ยไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าไปไปดึงเขามาแจมเพราะว่าเราเราเรามี
ครับ จ้ะ
issue เดียวกันก็คือว่า
ทิชชู่คืออะไร
มีมีทิชชู่
เอาไว้เช็ดหน้า
topic
อ่านั่นทิชชู่
อย่างนี้พี่
ที่สุดเล่ามาสิเล่ามาสิ
เดี๋ยวใส่ค่อยๆใส่มาทีละมุก
ก็
สามเรื่องสามเรื่องสั้น
เออ สามเรื่องจริงๆเรื่องเรื่องเรื่องที่ครีมกับเนี่ยจริงๆได้แรงบันดาลใจมาจากเอ่อพี่โจวงพอส
อ่ะ
ที่เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องของเขา
แต่ว่า อันนั้นคือ inspiration เฉยๆเราใช้เค้าโครงเรื่องจริงก็คือว่าเอ่อเสียชีวิตยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเออชีวิตเป็นยังไงเกิดโตที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออเราเรามาแต่งเรื่องสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาซะเยอะเกิน
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะใช้แต่เค้าโครงเรื่อืงอ่าฮะทีนี้เนี่ยเอ่อตัวอันเนี้ยสะท้อนให้เห็น
อ ม แสดงแสดงว่าเรื่องนี้ตอนสุดท้ายตัวละครเสียชีวิตป่ะ
ถูกต้องค่ะใช่ใช่ก็คือว่าในเรื่องเนี่ยอันนี้เรื่องนี้
อ้าวอย่างนี้ก็เล่าเล่าไปแล้วก็
ไม่อย่างอย่างนี้เขา
จบแล้วจบไม่ต้องไปดูแล้ว
ไม่ ก็อย่างนี้เขารู้อยู่แล้วไงเพราะว่าเอา
เออ
inspiration มาจากตรงนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไอการเดินเรื่องสิเขาจะเดินยังไง
อ่าใช่ อ่าไล่เปิดมาก็เสียเลยไง
อ๋อ
ใช่เออแล้วก็ไล่ไล่ทีนี้เนี่ยเออก็คืออันเนี้ยอยากสะท้อนให้เห็นว่าในเรื่องเนี้ยคือว่าชีวิตดีหมดแต่ว่าปัญหาส่วนตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้ถึงเออเศร้าหนักแล้วก็ฆ่าตัวตายอันนี้เราแปลงมาเป็นแบบว่าเห็นวัยรุ่นสมัยเนี้ยพี่เห็นไหมแฟนทิ้งแฟนบอกเลิกไปกระโดดตึก
แบบเนี่ยแบบฝรั่งแบบหนังฝรั่ง อืม อืม
กระโดดทำไมทีละคนถีบมันตกตึกนะ
ใช่ไหม
มันบอกเออมันบอกเลิกแล้วมันตกตึกนะ
เราจะไปทำร้ายตัวเองทำไม
ใช่
ก็พี่พี่
อ่า
เราต้องฆ่ามันไม่เป็น
พี่พี่เคยมีพี่เคยมีข้อสงสัยว่าเวลาคนฆ่าตัวตาย
ครับ
ทำไมต้องฆ่าตัวตายตรงที่มีคน
อยากให้โลกรู้ไง
อยากให้ลูก
เหมือนเหมือนแบบประชดนิดนึงอ่ะ
ก็ถ้าถ้า ถ้าอยากขนาดนั้นไปที่เงียบๆที่ไม่มีคนไปเลย
ใช่ มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบเออ
ใช่
แต่จริงๆแล้วมันไม่ดีนะไม่
ซึ่ง
พอตกลงไป
ควรจะทำ
ใช่เนี่ยคือ
แล้วก็เป็นวิญญาณขึ้นมาเอ้ยกระโดดทำไมวะ
<laughs> นึกว่าเล่นหนังอยู่
ไม่แล้วแล้วเขาบอกในในทางพุทธศาสนาเนี่ย
เออ
ต้องฆ่าตัวตายวนอยู่งั้นนะ
ห้าร้อยชาติ
วนอยู่อย่างนั้นวนอยู่อย่างนั้นนะฆ่าแล้วฆ่าอีกอ่ะ
ห้าร้อยชาติ
เอ้ยไม่ผมผมเคยดูดูข่าวเหมือนแบบคนที่เขามีจิตสัมผัสอ่ะเขาเคยเห็นแบบว่าคนแบบเป็นวิญญาณเลยนะกระโดดซ้ำอยู่อย่างนั้นอ่ะที่เดิมอ่ะ
อ่าฮะ
เออเห็นไหมล่ะ
จริงเหรอ
คนที่เขาเห็นใช่กระโดดอยู่อย่างนั้นอ่ะ
บ้าพูดจริงป่ะ
เออ
จริงๆคนคนที่เขาเห็นอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้นอกจาก
โอ้ย ดึง
นอกนอกจากใส่ชุดว่ายน้ำแล้วยังมาทำเสียงกระเสาใส่
ทำตอนไหนวะ
อะไรมีโอกาสก็ปูปูไป
แหม ดึงตัวโกงขึ้นนะเราอ่ะ
เอามาพูดถึงอีกสองเรื่องอีกสองเรื่อง
อีกสองเรื่องเรื่องที่คลีเล่นเนี่ยค่ะเอ่อคือว่าเอาเอ่อเป็นบทประพันธ์ดัดแปลงมาจากของคุณประภัสสรโสวิกุล
ครับ อืม อ่าคุณพระสอน
อ่า ฮะเรื่องมัสซีที่เคยเอ่อที่เคยเคย
หงเหนือมังกร
ที่ได้ มัสซีที่เคยที่เคยได้รางวัลเรื่องที่เอ่อผู้หญิงคนหนึ่งลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิสตรีโดยอ้างอ้างว่าการกระทำนี้เนี่ยก๊อปพระเวสสันดร อืม
ตกข่าวอันนี้เหรอ
ก๊อปพระเวสสันดร
ใช่ก็ไม่เหลือคือบอกว่าชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระเวสสันดรก็คือพระเวสสันดรเนี่ยละแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเอ่อละได้แม้กระทั่งลูกเมียใช่ไหมคะทีนี้ผู้หญิงคนนี้เอาอันนี้มาตีความเป็นว่าอ้าวฉันเป็นผู้หญิงฉันเอาลูกฉันเอาลูกฉันไม่ทิ้งกลางถนนก็ได้นี้งี้จะมีคนมาไหว้ฉันไหม
จริงเหรอ อืมอืม
เรียกร้องสิทธิสตรีคือคือมองข้ามความเป็นแม่ไง
เอาถ้า สั้นๆก็ต้องบอกบ้า
ก็บ้าไงคืออยู่ๆก็แบบว่าเฮ้ยผู้ชายทำได้ทำไมผู้หญิงจะทำไม่ได้อ่าลุก
อ่า
เออ
ขึ้นมาเอาลูกไปทิ้งกลางอนุสาวรีย์อย่างเงี้ย
เอาจะไหวเหรอ
เออจะทีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นคือเนี่ยคือสิ่งที่ควีนมองเห็นก็คือว่าหนึ่งก็คือ ใช่คุณออกมาเรียกร้องสิทธิสตรีว่าผู้หญิงผู้ชายทำไมไม่เท่ากันแต่ลืมไปหรือเปล่าว่าผู้ชายเนี่ยเป็นแม่ไม่ได้ผู้ชายตั้งท้องไม่ได้นะ
อืม เออ
คุณค่าของผู้หญิงกับการเป็นแม่คือต้องเลี้ยงลูกไม่ใช่ทิ้งลูก
เออ
ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็คือว่าหนึ่งก็คือว่า
นี่ก็สะท้อนสังคมสองเรื่องนะและอีกเรื่องอ่ะ
สะท้อนสังคมหลอดสองเรื่องอีกเรื่องไม่ก็คือเห็นไหมผู้หญิงท้องแล้วชอบไอ้คลอดลูกเอาเอาไปยัดตามท่อประปาหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ไงคือเราอยากสะท้อนตรงเนี้ย
อืมแย่ทำไมทำไมไม่ยัดทำไมไม่ยัดตู้เสื้อผ้า
เออ
ไอ้เลว
เนาะหรือไปยัดที่ตู้เสื้อผ้าพี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เอาสิห้ามยัดที่ไหนก็ห้ามยัดไม่เอาไม่ดี
เออไม่ดีนะครับมันบาปด้วย
เออไม่ดีไม่ดี
เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของเอ่อคนสูงอายุนะคะกับคนหนุ่มคนจะเห็นชัดมากเลยว่าคนสูงอายุเนี่ยเออ
ครับ รักต่างวัยเหรอ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวชัดชัดมากสุวโยคนหนุ่ม
<laughs> ใช่อย่างเงี้ย
เห็นภาพอันนี้เห็นภาพ
สูงอายุแล้วคนหนุ่ม
ครับ
วิญญาณสลับร่างกัน
เอาสั้นๆเลยนะ เออกูแก่
วิญญาณวิญญาณเขาสลับร่างกันในในหนังเนี่ยเห็นชัดมากคนนี้กำลังสมัครงานมีนะคนที่รุ่งโรจน์แต่คนนี้เป็นโรคหัวใจกำลังจะเสียชีวิต
ตะโกนไปไกลๆ เอาเพราะเรื่องเก๋นะเนี่ยเออ
เออแต่ว่าเออเขาวิญญาณเขาสลับร่างกันทีนี้พอวิญญาณสลับร่างกันเนี่ยเจ้าตัวคนที่คนหนุ่มอยู่ในร่างคนแก่เนี่ยก็พยายามจะกลับร่างเพราะว่าเฮ้ยก็ใช่ปะล่ะเหลือชีวิตเหลืออีกตั้งหลายสิบหลายห้าสิบปี
ใช่
มาอยู่อย่างนี้ทำไมไอคนเนี้ยไม่กลับแล้วเพราะว่าได้ทีแล้ว
อืม
อ่าได้หนุ่มแล้วเนี่ยปังฟิตปึงปังเนี่ย
ไงเออได้หนูแล้วเออจะได้ทำไมหรอด้วย
แต่ในความเป็นจริง
แต่ในความเป็นจริงคือคนนี้ก็กลับไปไม่ได้ใช่ไหมคนนี้ก็เลยอ่ะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่เนี่ยไปเปิดอ่านไดอารี่เพราะสงสัยเอ๊ะทำไมเมียก็ทิ้งลูกก็ทิ้ง
เออ
พอไปเปิดไดอารี่ก็เลยรู้ว่าคนแก่คนนี้
อืม
เขาทำผิดพลาดที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเยอะมากก็เลย
อืม อืม
ตามกลับไปแก้ให้คนแก่คนนี้
คือฟังงานของคุณคลีแล้วเนี่ยคือก็ออกแนวสะท้อนสังคมแล้วก็เป็นภาพยนตร์อินดี้นะ
สะท้อนสังคม ใช่
คือ
ค่ะ
ทำไมถึงชอบ
อืม
คือจริงๆเนี่ยเอ่อชอบดูหนังตั้งแต่เด็กๆเอาเริ่มเริ่มจากเด็กๆดีกว่าชอบดูหนัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงก่อนคือทำไมถึงชอบเพราะว่าโดยภาพลักษณ์คุณคลีคือเป็นเซ็กซี่อ่ะเอาง่ายๆคือคนมันจำภาพนี้ไป
อ่าครับ
อันอันอันนั้นคนอื่นเขามองเราเราไม่ได้มองตัวเองแบบนั้นไง
แล้วไง เขาจำไปแล้วอ่ะดิ
คือเรามองว่าเราเป็นแบบเราเป็นเรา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 อยากเป็นผู้ผลิตอะไรอย่างเงี้ยเราเรามองตัวเองว่าเราเราเป็นคนทำงานมากกว่าเราไม่ได้มองว่าเซ็กซี่ตรงไหนวะ
อืม เออ
<laughs> แบบมัน
เออ
มันไม่ใช่มันเป็นคนที่คนอื่นเขามองเรามากกว่าแล้วก็เป็นเรื่องของการทำงานมากกว่าค่ะไม่เกี่ยว
กลัวว่าจะมีผลกับกับเอ่อคนดูไหม
เออ ว่า
คือคนอาจจะแบบเฮ้ย อุ้ยฟังดูแล้วหนังแบบไม่เซ็กซี่นี่หว่าไม่ดูดีกว่า
อืมทีว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีอย่างอื่นดึงดึงให้ดู
แถวแถวบ้านเรียกว่าเธอแถมให้นิดหน่อย
อ๋อ
เธอแถมเบาๆดูจากโปสเตอร์ก็รู้ว่าเธอแถมเบาๆ
ไม่เบาอะนะ ผมว่าไม่เบานะจากโปสเตอร์นะฮะ
เธอเธอไม่ได้เน้นอะไร แสดงว่าโอกาสข้างหน้าก็จะทำหนังไปเรื่อย
ใช่ค่ะคือจริงๆเรื่องนี้เป็นหนังหนังยาวเต็มตัวเรื่องแรกที่ที่ที่กระโดดมาทำเอง
อืม พี่จะบอกว่าเราจากพี่ฟังฟรีแล้วนะเรื่องหน้าชวนพี่เล่นด้วยนะเล่นเล่นฟรีไม่รู้แต่ชอบเออชอบชอบ
เล่นเป็นอะไรดีพี่ จริงเหรอ จริงเหรอจริงนะจริงนะจริงนะพระเอกเลยป่ะ
เออจริงๆเออดูเป็นคนแบบ อะไรก็ได้แบบเป็นคนตั้งใจทำงานดีอ่ะคือจริงแล้วชอบนะเพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตนะต่างประเทศเนี่ยเวลาแบบมีหนังอินดี้แบบว่าดีๆเงี้ยเขาจะให้การสนับสนุนนะ
อืม ฮะ อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
เล่นฟรีก็มีลดค่าตัวสมมติว่าเล่นเรื่องนึงเขาเล่น
สนไหมคะตี
ก็เดี๋ยวพี่ก๊อฟก็จะไปเล่นฟรีให้ฮะ
เออ
แล้วตีอะครับไม่ตีอะครับ
ไอฟรีให้ค่าน้ำมันมันหน่อย
เฮ้ยผมยินยอมผมยอมอยู่แล้ว
ต้องสารนะดูแอนแอนไงไม่รู้อะแบบร้อนใช่ป่ะ
เริ่มไหม
ร้อนเหรอ
ถ้าถามพี่นะอีกมุมหนึ่งพี่พี่ชอบรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีผู้กำกับที่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่เกิดขึ้นมาว่ะ
อ่าเราก็มีกำลังใจเล่น
ซึ่งมันมันไม่เกี่ยวกับงานไง
อืม
โดยภาพเซ็กซี่ก็เซ็กซี่ไปแต่ว่ามันต้องดูงาน
ก็วันหลังก็ใส่บิกินี่ไปไปทำงานเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
วันวันไหนบ้าง
แหมอยากเป็นทีมงานของน้องครีซะเหลือเกินนะครับ ช่วงหน้าไปเล่นเกมตามสไตล์สองโฉดกันดีกว่า โอ้ย เสียวเว้ยอุ้ยในน้ำด้วยนะ
โสดสโมสร